มีเมียน้อยชัวร์จะกลับมาไหมเนี่ย
บ้า
จริงๆมันต้องนอกใจเราแน่ๆเลยไอ้ยาวอีกคนไว้ใจไม่ได้
พี่ยาวนี่ตัวนำเลยใช่ไหม
ใช่
พี่ยาวพี่เต่านี่ไว้ใจไม่ได้เลย
ระวังแฟนเรามีเมียน้อยแน่ๆ
มีเหรอเมียน้อยอ่ะ
อ้าวมาแล้วนั่นไง
มาแล้ว
ไว้
บ่นอะไรอยู่
ก็เป็นห่วงอยู่เนี่ย
ไม่มา หายไปนานแล้วเกินอ่ะ
พี่กลับมาหาเจ้าแล้วแต่กลับมาในครั้งนี้เนี่ยพี่เป็นถึงทหารอยู่ภายในเมืองตั้งใจว่าจะมาเก็บข้าวของไปอยู่ภายในเมืองหลวง
จริงเหรอเนี่ยถ้างั้นรอก่อนนะเดี๋ยว
ถูกต้อง
เก็บของเก็บของเก็บของ
เก็บเสื้อผ้า
เฮ้ยเดี๋ยว
เผาบ้านเลย
เก็บเสื้อผ้าแล้วก็เผาบ้านทิ้ง
เฮ้ย ไม่ได้
เผาไม่ได้
เผาไม่ได้ที่บ้านเรา
จะไปเผายังไงเรา
อ้าว
ทำไมล่ะก็ฉันจะได้ไปอยู่กับพี่ไง
อยู่ในเมืองไง
เจ้าฟังพี่นะเจ้าเขาสั่งไว้ว่าถ้าทุกคนมีพ่อแม่พี่น้องนำขึ้นเฝ้าได้แต่ถ้ามีเมียแล้วก็ต้องตายเจ็ดชั่วโคตรถ้าเกิดเจ้าไปอ่ะเราไม่รอดแน่เชื่อพี่เถิด
ไม่เชื่อ
เนี่ย
ไม่เชื่อ
ข้ออ้างไงข้ออ้างของคนมีเมียน้อย
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มีกิ๊กแน่ๆมีกิ๊กมี
มีเมียน้อยใช่ไหมฮะ
โหเจ้าก็ไปเชื่อเขาถ้าไม่เชื่อที่พี่พูด
กิ๊ก
เออ
ฟังยาวก็ได้เอา
ได้มันน่ะมีเมียน้อยจริงๆ
เดี๋ยวก็ส่งไปนู่น
ป้าไม่ใช่
มึงช่วยยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเล่น ทหารเนี่ยเป็นทหารหมดเลยสามคนน่ะแล้วเข้ามาอยู่ในเมืองเจ้าเขาสั่งไว้ห้ามมีลูกมีเมีย
เออ
อ่า
โอ๊ย
มาทำไม่ได้ต้องมีพี่มีน้องเอาเข้าเมืองไปได้
สรุปว่าไปไม่ได้ใช่ไหม
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ไม่รู้อะทำยังไงก็ได้ให้พวกกูทั้งหมด3คนเนี่ยไปอยู่ในเมืองกับมึงให้ได้
ใช่
เอางี้
คิดเลย
เอาแบบไม่ให้เจ้ารู้เลยเอาไง
ยังไงกูก็ไม่อยู่แน่ที่เนี่ย
เออ
เอาสามคนเนี่ย ตำให้ละเอียด
ทำไม
แล้วก็เอาใส่กระเป๋าเข้าเมืองไป
ไอ้บ้า
มึงนี่พูดเป็นหนังการ์ตูนเลย
บ้าน
พี่เห็นหนูเป็นตุ๊กตา
มึงติดตลกตลอดเลย
เอาไงเอา
เอางี้
เอาไม่รู้ว่าคิดได้
คิดเลยคิดเลย
เออเอางี้ไงเขาบอกว่าห้ามเอาเมียเอาลูกขึ้นเฝ้าใช่ไหม
ห้ามเอาเมีย
เราก็บอกว่าสามคนเนี้ย เป็นน้องสาวเราไง
โอ้
เออดีมากดีมาก
ใช่พี่เต่า
เนี่ยเดี๋ยวให้เมียมึงเป็นน้องสาวมึงใช่ไหมแล้วนี่เป็นแม่มึง
เออ
แม่กู
ส่วนนู่นเป็นป้ากู
เฮ้ย กูเป็นเมียมึง
เดี๋ยว ลงตัวแล้ว
ลงแล้วลง
แต่ว่าจะพาเข้าไปส่งเดชก็ไม่ได้ว่าเจ้าเขาดุเนี่ยขี้กลัวอยู่ด้วย
ไม่ได้ ขี้กลัวขี้กลัว
ถ้าเกิดพลั้งปากพูดไปแล้วตายเลย
มันต้องมีการซักซ้อมกันสักหน่อย
เออ
เพราะควายความมันอย่างการซ้อมหน้าท้องมันลงมันต้องมีตัวอิสลา
สอง เออต้องเป็นตัวเป็นอิสระ
อิสลานี่ต้อง
ใครราศีดีสุดเดี๋ยวเป็นอิสระเลย
อิสลานี่ต้องลำเป็น
ต้องมาเป็น
ต้องลำสวยละ
ต้องรอ
ต้องหล่อต้องพองแล้วก็
ต้องเสียงดี
คำราชาศัพท์นี่ต้องได้ด้วยต้องได้คำราชาศัพท์
ณอัสเดิมของข้าพเจ้า ให้นามองค์กษัตริย์อธิราช
โอ้โหไอ้หน้าเหี้ย อธิราชพ่อไง
เออกูเป็นเจ้าใช่ไหม
โอเคพระเจ้า
แต่การเป็นเจ้าเนี่ยมันต้องแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนเดี๋ยวกูมา
แต่งองค์
เออ
มึงจัดนี่รอเลย
นี่ทำไมอ่ะ
ซ้อมก่อนไง
นั่งรอนั่งรอ
เจ้าดุมากเลยหรือไง
เจ้านั่งตรงนี้
เจ้าองค์เนี้ยดุมากเลย
จริงเหรอ
นั่งลง
เดี๋ยวนี้เฮ้ยมึงจะอะไรกันกันนักกันหนาเนี่ย
นั่งตรงนี้เหรอ
ฮะ
แล้วเมียก็กำลังท้องอยู่มึงก็ไม่ห่างเลยเดี๋ยวลูกออกมาแปดขาใครจะเลี้ยงล่ะ
อะไร
มันเกินน่ะต้องปล่อยวัดนะแปดขาเนี่ย
ลูกคนใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วทำไมจะต้องซ้อมให้มันเอิกกระเลิกเนี่ย
มันต้องซ้อมมันไม่ได้นะเจ้าเขาดูแล้วเจ้าแล้วจะยังไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วย
มันจะบ้าเหรอ
เฮ้ย
แล้วโดนเจ้ากัดขึ้นมา
เจ้า
กษัตริย์อิสราเสด็จแล้ ว
เจ้าหรือเนี่ย ทำไมรูปร่างขลุกขลักจังอะ ฟ้องอยู่ศาลไหนเนี่ย ลำเจ้าซะด้วย
ลำเสมอ
เจ้าก็เสมอเหมือนกันแหละไม่ได้ไม่เสีย ฮะ เจ้าครองเวียงจันทร์เปล่าวะ
เอวดูเอว
มาเป็นไรอ่ะ
วันนี้ทหารข้า ขึ้นเป้ามันพร้อมหน้าพร้อมตาอ้าว
แล้วทำไมไป เขี่ยไข่เจ้าอย่างนั้นเล่า
เอาทางนี้เลยทีหลังเนี่ยอันนี้มันเจ็บ
นั่งให้มันดีๆหน่อยเป็นเจ้า
เป็นเจ้า
มันไปโดนภาพยนตร์เขาน่ะ
อะไรวะ
หนัง จ้ะ เหี้ยมุกหรือเปลือกหอย
ไอ้จรัน วันนี้เองมาใครวะ
น้องสาวพระเจ้าค่ะ
มากับน้องสาวเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ไหนน้องสาวเจ้า
ฝ่ามือขวาของพระองค์ท่าน
สั่งให้ขึ้นเฝ้าข้าเดี๋ยวนี้
มาแล้วพระเจ้าค่ะ
สั่งให้เงยหน้า
เงยหน้าเงยหน้า
เจ้า
ถวายบังคมเพคะ
สง่ามาก เจ้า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  แม่เลยเป็นเฮียหาไก่กินเลย
มาพบน้องวิวสุทธิตาทำตัวข้า อยากจึกจึก มาอยู่กับพี่ไม่สามวัยพี่จะจัดให้เช้ายันดึก
แต่ร้องก่อนลึกซะด้วย
ความสวยของเธอทำให้พี่เสียวจนพี่เยี่ยวงึกงึก
ยิ่งร้องยิ่งจังไรนะครับ
เจ้าคนดี มานี่ กึกกึก
โอ้ย มึงนี่
แม่ร้องลาดที่เกิงอีกครับ
แม่สวยจริงนะ แม่ป้าติ้งนงใครเห็นก็คงตาบอด
ไอ้ที่หาย
มึงถีบกูทำไมเนี่ย
ถอนที่อะไรวะมึงน่ะ
ทำไม
มึงไม่จำคณะใครมาเนี่ย
กูร้องผิดยังไง
ทั้งสวยจริงนะ
เออ
แม่ป้าจริงโหนง
เออ
ใครเห็นก็คงตาบอด กูไม่มองคนไรที่หาย
วันนี้กูร้องผิดเหรอ
ไอ้นึกจะจำเขาก็จำผิดมันต้องร้องอีกอย่างนึงมันร้องงั้นไงล่ะ
ไม่ต้องร้องแล้วเดี๋ยวเสียภาพพจน์เจ้าหมด
ถวายบังคมเพคะ
นี่เจ้าเป็นใคร
ผมฉันชื่อปิ้นเพคะ
เจ้ามาใคร
มากับไอ้เต่าเพคะ
เล่เต่าอยู่ไหน
ไอ้เต่าอยู่ไหนวะ
สายขึ้นเฝ้าข้าเดี๋ยวนี้
มึงไงไอ้เต่ามึงลงมา
วันนี้สองตำแหน่ง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
คนสองตำแหน่ง
เอาละ
เจ้าไปไหนมาไอ้เต่า
ไปไหนมาไอ้สาว
กระหม่อมไม่เข้าห้องน้ำมาเลยมาช้าพระเจ้าค่ะ
โอ้โหลิเกดังวิ่งรอบ
วันนี้เองมาใคร
โอ้มากับใครด้วย
มากับน้องสาวพระเจ้าค่ะ
เอาแล้ว
ไหนน้องสาวเจ้า
ว่าต้องมีล่วงเตียงมั้งเนี่ยมึงเชื่อกู
อยู่นี่พระเจ้าค่ะ
ว่าล่วงแน่เลย
นี่มึงถีบมาใช่ไหม
ถีบ
มึงจะให้กูโดนกูด้วยเนี่ย
เดี๋ยวกูตรงตัวอยู่เนี่ย
เด็กก็ล่วงให้มันนั่นทีเนี่ย แล้วมันล่วงเกะกะลิเก
เป็นตัวจะพอไม่ต้องซ้อมหรอกมึงอ่ะ
แม่งซ้อมละ
เมียมึงเก่งเออ
เอาซ้อมคู่ไอ้คู่มึงใช่ไหม
อันนี้นี่ พูดก่อน
นี่น้องสาวมึงใช่ไหม
ครับผม
เป็นว่าเจ้าไม่รู้นะ
เออ
ชื่ออะไร
ฮะ
ถามว่าชื่ออะไร
ดุเจ้าดุงี้ขนาดนี้เหรอ
ชื่อดาวเรืองไหมคะ
มาจากไหน
มา
ถามว่ามาจากไหน
คือมาไว้
นี่ขยี้จัง เอ้ย
ไม่
เดี๋ยวก็สอนรามขี้แตก เล่นพอเผาให้คณะหลังเขาหามั้ง
เจ้ามาจากไหน
เออคือ
ถามว่ามาจากไหน
มาจาก
ทำไม อะไร
เขาเรียกหมาเนี่ย
เขาฝึกสุนัขฝึกสุนัข
ไม่ต้องกูเชื่องแล้ว
อ๋อมันเชื่อ
เชื่อเลยแต่ไม่รู้
เจ้ามาใคร
เอา
คือ
ถามว่ามาใคร
มากับจรัญ
แล้วเป็นอะไรกัน
ก็เป็นผัวเมียไง
เฮ้ย
เจ้ามึงดุขนาดนี้เลยเหรอวะ
ก็ทำไมดุแบบเนี้ย
ก็คนดูอย่างนี้แหละเป็นพี่น้องถ้าแบบนี้ตายแน่
ไม่ไหวแล้ว ตาย
ลองพูดนี้บ้าง
แล้ว เมียมึงไม่ทำไมไม่สามารถนี่
อ่ะลองเมียงมั่งลองเมียงมั่ง
เมีย พี่จะรักเธอคนเดียวรักเดียวใจเดียวแล้วก็ประเดี๋ยวเดียว
อ่ะจริงเหรอจ๊ะจริงเหรอจ๊ะ เฮ้ย มึงรักยังไง
เมียกูนี่สุดยอด
นี่ไอ้ยาว
อะครับค่ะจ๋า
เจ้าเจ้าเจ้าเป็นเจ้า
เจ้า
มายังไม่ทันตั้งหลัก
วันนี้เองมาเหรอวะ
มาแล้วพะยะค่ะ
พูดมองหน้ากูดิ พูดมองหน้ากูหน่อยเนี่ย หน้ากูเจ้าอยู่สูง นี่คิ้วก็เขียนไม่นั่นหน่อยดิ คิ้วมายาวๆหน่อยเนี่ยฟันมึงก็ไม่แปรงเนี่ยแปรงฟันดิ เนี่ยจมูกมึงเนี่ยมีขี้มูกมึงไม่แคะหน่อยวะ เนี่ย แคะหน่อยดิ
ไอ้หน้าไอ้เหี้ย กูอุตส่าห์แต่งหน้าสวยๆจะรับปีใหม่เหี้ยขยี้ทั้งหมดโอ้โหแล้วถุงเท้ามึง
ทำไม
ค่าตัวก็เยอะไอ้หน้าเหี้ยแล้วถุงเท้าย่นเป็นหน้ากูเลย เปลี่ยนมั่งนะมึงอะ
ไปไหนมาไหนไม่ต้องเรียกยาวนะ
ทำไมอะ
เรียกว่าไอ้หน้าส้นตีนแล้ว
เพราะอะไรถึงเรียกแบบนั้น
ก็มึงเปลี่ยนหน้าแล้วนี่ไง
เป็นหน้ายังไง
หน้าส้นตีนเนี่ยมึงหันให้คนดูดิเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยไหม นี่จมูกเหมือนจมูกนี่จมูกนี่เป็นไงโด่งเหมือนนี่เลยโด่งโด่ง
มึงจะขยี้ไปไหนเดี๋ยวจะคณะพรุ่งนี้เล่น
อันนี้น้องสาวมึงใช่ไหม
นี่
มึงมาน้องสาวนะ
มา
เดี๋ยวกูถาม
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อจิ๋มเพคะ
มาจากไหน
บ้านนอก
มาใคร
มากับพี่ยาว
และเป็นอะไรกัน
พี่น้อง
เฮ้ยเต่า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  ไม่ได้นะ
ทำไม
ไอ้จิ้มหายมันท้องอยู่ แล้วถ้าเกิดมึงซ้ำไป เรียกเป็นลูกใครเป็นลูกใครก็จะงง งงแล้วก็ตีเลี้ยงข้างหลังนะที่หมายไม่รู้ลูกใครเป็นลูกใคร
ลูกในคณะเรานี่แหละ
มึงจะเถียงกันทำไมก็ลูกพวกเราชาวคณะนั่นแหละ
พวกความมั่นใจโชว์มันอีกสักรอบ
อีกรอบอีกรอบนะ ชื่ออะไร
อ่ะฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อดาวเรืองเพคะ
มาจากไหน
คือมาจากบ้านนอก
มาใคร
มา
ถามว่ามาใคร
มากับจรัญ
และเป็นอะไรกัน
ก็เป็นผัวเมียไง
โธ่
ตายแล้ว
ตายแล้วอย่างนี้ตอบนี้ตายกันหมด
นี่แยกๆกันเลยกูเลยนะตอนเข้ามึงนี่นี่นี่ดูเมียกูนี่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 ถ้าตีนเขี่ยตา
ดูเป็นตัวอย่าง ดูพี่จิ๋มเป็นตัวอย่างโอเค
ชื่ออะไร
ชื่อจิ๋ม
มาจากไหน
มันนอก
มาใคร
มากับพี่ยา
เป็นอะไรกัน
พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย แหมมึงนี่เผลอไม่ได้นะคนกันเอง
เอาละ อย่างนี้เนี่ยมันเสียเวลา ระหว่างเดินทางไปเดี๋ยวซ้อมคงได้เองแหละรีบไปเถอะ ไป
จะรอดหรือเปล่านะ